คือในตลาดหุ้นอเมริกา มีหุ้นซื้อขายกันอยู่ หกพัน ตัวเงี้ย แล้วยังไม่รวมตลาดหุ้นไทย จีน ญี่ปุ่น ยุโรป รวมๆแล้วทั่วโลกอ่ะ มันมีเป็นหมื่นบริษัทเลยใช่ไหม ให้เราไปลงทุนไปซื้อหุ้นได้ แต่ แล้วสมมติว่าประธานเหมียวเนี่ยเป็นมือใหม่แบบสุดๆเลยนะ ในเป็นหมื่นบริษัทเนี่ย เราจะไปหาหุ้นจากไหนมาลงทุน แล้วก็ซื้อตัวไหนดีอ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวๆให้มือใหม่ทุกคนพอจะได้เข้าใจหลักการเบื้องต้นนะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดกันได้ง่ายๆเลยนะ ว่าจะเลือกลงทุนยังไงดี และเพื่อไม่ให้มันดูซับซ้อนเกินไปนะครับ ในคลิปนี้ประธานเหมียวจะแบ่งหลักการที่ผมคิดว่าเหมาะกับมือใหม่อ่ะออกเป็น สี่ ขั้นตอน ซึ่งก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง การหาเป้าหมายตัวเอง สอง การเลือกรูปแบบลงทุน สาม การหาไอเดียลงทุน และ สี่ วิธีเลือกหุ้นที่จะลงทุน เพราะงั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยก็คือ ตอบคำถามตัวเองก่อนว่า เราลงทุนไปเพื่ออะไร เช่น อยากจะสะสมเงินปั้นพอร์ตเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ แล้วก็มีเงินก้อนใหญ่ตอนเกษียณในอีกแบบ สามสิบ ปีข้างหน้านะ หรือมีเงินก้อนใหญ่อยู่แล้ว อยากจะแค่ได้ปันผลสม่ำเสมอเข้ามาทุกเดือนหรือทุกปี ก็ต้องไปโฟกัสพวกกลุ่มปันผลใช่ไหม หรืออยากจะปั้นพอร์ตให้โตขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุด เปลี่ยนหลักเงินกันเลยจากหลักแสนเป็นล้านจากล้านเป็นสิบหรือเป็นร้อยล้านในเวลาอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย มันก็ต้องลงทุนให้เสี่ยงขึ้นไปอีก ที่เราต้องรู้อ่ะ เพราะว่าเป้าหมายแต่ละแบบที่ว่ามาเมื่อกี้ มันทำให้เราเลือกลงทุนหุ้นหรืออะไรที่ไม่เหมือนกันเลย ต่อให้มันเป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันเป้าหมายคนละแบบกันอะไอของที่เราเลือกลงทุนมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วถ้าโจทย์มันไม่ชัดเจนนะ มันเหมือนกับที่เขาว่าติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ย ติดไปมันก็ไม่ได้ผลอะไรใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นเสื้อยืด อาม อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวไม่เห็นภาพนะทุกคน เพื่อเห็นภาพมากขึ้นสมมุติเรามีเงินเก็บก้อนใหญ่ๆอยู่แล้ว อยากจะแค่ได้เป็น passive income เป็นรายเดือนก็อาจจะไปลงทุนพวก อี ที เอฟ ตราสารหนี้หรือกองทุนอสังหาที่เขาปันผลสม่ำเสมอ แต่ถ้ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต เรามีเวลาใช้เงินอีกไม่มากเพราะเราแก่แล้ว แล้วไปลงทุนหุ้นเติบโตที่มันเสี่ยงๆ มันก็จะมีโอกาสที่เงินหายไปมากกว่า ไม่ตรงโจทย์เราอีก หรือตรงกันข้ามถ้าเราอยากจะปั้นพอร์ตโตไวๆ แต่ซื้อไปแค่หุ้นปันผลที่มันไม่โตแล้ว มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย มันไปถึงได้ยากอะ ทุกคนลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับว่าที่ทุกคนมาดูคอนเทนต์ที่ทุกคนมาเริ่มลงทุนกันเนี่ยโจทย์หรือว่าความต้องการของแต่ละคนของเราเนี่ยมันคืออะไร อ่า คอมเมนต์เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เข้าสู่หัวข้อถัดไปเลยก็คือ เลือกว่าเราจะเป็นนักลงทุนแบบไหน คือถึงมันจะมีหลายเทคนิคหลายแบบมากเลยนะครับ แต่สุดท้ายถ้าเราแบ่งที่พื้นฐานเลยนะ แบ่งกลุ่มของนักลงทุนแบบกว้างๆกว้างมากๆเลย จะแบ่งออกได้เป็นสองแบบ แบบแรกก็คือ passive investor ตามชื่อเลยครับ ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้มองว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งศึกษาอะไรทุกวันน่ะเลยเอาเงินไปทิ้งไว้ในพวกแบบกองทุนดัชนีหรือว่า Index อี ที เอฟ เอาไว้ เช่น ไปใส่กองทุนแบบ NASDAQ หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่รวมบริษัทใหญ่ๆ มัดมาไว้ด้วยกันอะถึงแม้จะมีบริษัทไหนล้มหายตายจากไป ก็จะมีบริษัทใหม่ๆ โตขึ้นมาแทน และถ้าโลกทุนนิยมมันไม่ได้ล่มสลาย ดัชนีตลาดหุ้นมันก็จะโตขึ้นทุกวันทุกวัน ตามเงินที่มากขึ้นในระบบ หรือว่าจากกำไรของบริษัทใหญ่ๆ ที่เขาทำได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเรียบง่ายที่สุด แต่ก็มีโอกาสขาดทุนในระยะยาวน้อยที่สุดด้วย และ สอง นี่แหละสำคัญ Active Investor คำว่า Active เนี่ยแปลว่าเราลงมือทำใช่ไหม เอาแรงกาย เอาพลังสมอง แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เอาเวลาไปศึกษาวิธีลงทุนแล้วก็เข้าซื้อหุ้น ยกตัวอย่างเช่น มองภาพรวมเศรษฐกิจ อ่านเทรนด์ของโลกในอนาคต วิเคราะห์งบการเงินบริษัทต่างๆ หรือกระทั่งใช้กราฟราคาหุ้นมาทำนายแนวโน้มเพื่อลงทุนไง แต่ก่อนจะตัดสินใจอ่ะ ประธานเหมียวมีข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งที่อยากเล่ากันก่อนเลยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเลยนะ แพ้ให้กับตลาดหุ้นในระยะยาวแบบ สิบ ปี เพราะงั้นแปลว่าการที่เราเป็น passive investor เอาเงินโยนไว้ใน Index อี ที เอฟ หรือกองทุนดัชนีอ่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ก็เชื่อครับหลายๆคนรวมถึงประธานเหมียวเองด้วย ก็คิดว่าตัวเราอ่ะมันเจ๋งใช่ไหมมีโอกาสชนะตลาดหุ้นได้ ถ้าเราเลือกลงทุนให้ถูกตัวถูกวิธี เช่นเราเป็น passive investor ได้ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่เร้าใจ แต่ถ้าเราเป็น active ที่เลือกถูกต้อง เรามีโอกาสที่จะเจอหุ้นที่โตขึ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้าให้กำไรเป็น สิบ เด้งเนี่ยสร้างความร่ำรวยให้เราได้มากกว่า เพราะงั้นมันก็ไม่ผิดอะไรที่เราจะมาเป็นเหล่า active investor ที่ถึงมันจะมีโอกาสสำเร็จน้อยกว่า แล้วถ้าพลาดก็มีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ถ้ามันสำเร็จอะเราก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเลยใช่ไหมแต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นนักลงทุนแบบไหน จะ passive หรือจะ active แอป InnovestX ในเครือ เอส ซี บี เอ็กซ์ ที่ตอนนี้ก็เพิ่งปรับปรุงแอปโฉมใหม่หมดเลยนะ ก็ตอบโจทย์ให้เราลงทุนได้ทุกรูปแบบ ดูตัดเข้าสปอนเซอร์ได้แบบเฉียบแจ่มแมวสุดๆ เช่นเราจะเป็น Passive Investor ซื้อแต่กองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ ในตลาดหุ้นเช่น พวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย หรือเป็นกองทุนรวมลดหย่อนภาษีในไทย ก็ซื้อได้ผ่านแอปเดียวไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นกองทุนของบลจ.ไทยพาณิชย์เท่านั้น หรือใครจะเป็น Active Investor ชอบจัดพอร์ตชอบลงทุนไปรอบโลก สมมุติว่าเจอบริษัทน่าสนใจในตลาดหุ้น เวียดนาม ญี่ปุ่น อังกฤษ เกาหลีใต้ หรือฮ่องกงเนี่ย เขาน่าจะเป็นไม่กี่แอปในไทยที่ลงทุนได้ รวมๆแล้วมากถึง สามสิบเอ็ด ตลาดหุ้นใน ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก อ่ะ แล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะ หุ้นไทยก็ลงทุนซื้อขายผ่าน InnovestX ได้เหมือนกัน เพราะงั้นสำหรับคนที่ชอบอิสระในการลงทุนหลายๆประเทศ ก็ลองดาวน์โหลดมาเปิดบัญชี ยังไม่ถึงขั้นต้องซื้อไปลองดูกันก่อนก็ได้ว่าลงทุนได้หลากหลายตลาดหุ้นแค่ไหน เอาล่ะ ทีนี้ครับเหล่า Active Investor ทั้งหลายก็จะเริ่มมีคำถามแล้วว่า อื มจะไปลงทุนหุ้นหรืออะไรดี ใช่ไหมซึ่งในการหาไอเดียเนี่ยจะว่ายากก็ยากจะง่ายก็ง่าย เพราะมันมีหลายวิธีเต็มไปหมดนะครับ แต่ที่ยากก็คือด้วยความที่มันมีวิธีเยอะมากนี่แหละ บางครั้งมันจะเป็นการแบบเอ่อ too much information น่ะหรือได้ข้อมูลที่มากเกินไป ซึ่งเราก็ต้องกรองกันดีๆ ยกตัวอย่างวิธีการหาไอเดียมาลงทุนนะ เช่น ข้อแรกเราติดตามข่าวเศรษฐกิจบ่อยๆ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของโลก อย่างเช่น ตอนนี้ดอกเบี้ยเป็นยังไง ประเทศไหนกำลังจะรบกัน ประเทศไหนกำลังโต หรือประเทศไหนที่กำลังมีปัญหาจะได้หลีกเลี่ยง สอง มองหาเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในโลกอีก สิบ ปีข้างหน้า ธุรกิจไหนที่จะมาแรง อ่ะ สมมุติให้เห็นภาพเลย เราย้อนเวลากลับไป สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน แล้วดันทายถูกนะครับว่าอุปกรณ์ ไอ ที จะเป็นของที่คนในยุคนี้ขาดไม่ได้ แล้วทุกอุปกรณ์อ่ะมันจะมีชิปเป็นส่วนประกอบใช่ไหม แปลว่าธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์มันก็ต้องมาดิ แต่เราแค่ไม่รู้ว่าบริษัทไหนจะเป็นผู้นำในตอนนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นบริษัทเดียว แต่ไปซื้อ อี ที เอฟ ของกลุ่มธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ทั้งกลุ่มเลย ก็ดีไหม หรือ สาม ครับเราอาจจะเริ่มจากอะไรใกล้ตัวที่เราสนใจ เช่นเราชอบเล่นเกม ก็จะมีรายชื่อบริษัทเกมที่ดูมีอนาคต มี product ที่แข็งแกร่ง หรือบริษัทไหนที่กำลังตกต่ำทำอะไรออกมาก็ขายไม่ออก อู อี ออฟ อะไรเงี้ย เราก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยไปค้นหาหุ้นหรือบริษัทต่างๆ ต่อกันได้ ข้อ สี่ คือการแกะ แกะที่หมายถึงแกะออกมาจาก Index Fund หรือว่าพวก อี ที เอฟ รวมธุรกิจต่างๆ เช่น ถ้าเราไปดูว่าใน NASDAQ ร้อยอ่ะคือการรวมบริษัทใหญ่ๆ หนึ่งร้อย แห่งในตลาด NASDAQ ใช่ไหม เราอาจจะเริ่มจากตรงนั้นก็ได้ มา list กันเลยว่าบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นน่ะมีชื่ออะไรบ้างตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยกันเลย แล้วเอาไปทำการบ้านกันต่อได้ หรือวิธีที่ ห้า ก็คือลอก เฮ้ย ฟังดูแปลกๆปะ มันไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราเห็นนักลงทุนรวยๆ หรือเห็นรายใหญ่อะไร ลงทุนแล้วเราก็ไปก๊อปมาเป๊ะๆเลยนะ เพราะบางทีอ่ะเขาซื้อก่อนหน้าเราไปหลายปีแล้ว แต่มันหมายถึงการไปลองไล่ดูนะครับว่านักลงทุนเก่งๆอ่ะเขาลงทุนหุ้นอะไรกันบ้าง แล้วเอามาทำการบ้านมาหาเหตุผลว่าเขาซื้อเพราะอะไร แล้วตอนเนี้ยที่เขาซื้อมานานแล้วเนี่ยมันยังน่าลงทุนอยู่ไหม หรือวิธีที่ หก ไปหาแอปที่มีไอเดียการลงทุนให้ อย่างเช่น อะไรนะ อะไรนะ อ่า InnovestX ที่นอกจากจะมีทั้งฟีเจอร์ Cafe Invest ที่สรุปข่าวเศรษฐกิจและบทวิเคราะห์การลงทุนที่น่าสนใจจากทีม Research ของ InnovestX มาให้เราได้อ่านกัน ยังมีส่วนของ Invest Idea ที่ช่วยคัดกรองหุ้น กองทุน หรือสินทรัพย์ต่างๆ มาจัดหมวดเพื่อเป็นไอเดียในการลงทุน เช่น คัดหุ้นปันผลสหรัฐ คัดหุ้น top สิบ ของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือกลุ่มหุ้นต่างประเทศสำหรับมือใหม่ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้จักบริษัทอะไรเลย ผู้เชี่ยวชาญของ InnovestX เขาก็คัดและเคาะมาให้ระดับหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียให้เราได้ ย้ำว่าเป็นไอเดียในการลงทุนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปก๊อปลงตามเลยนะ ตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กันต่อว่าจะเหมาะกับโจทย์การลงทุนของเรา หรือเหมาะกับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ในข้อแรกไหม เพราะว่าขั้นสุดท้ายก่อนที่จะลงทุนอ่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดแล้วก็คือ การวิเคราะห์หุ้นที่จะลงทุนนี่แหละครับ บางทีอาจใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน ไปจนถึงหลายเดือนเลย ยกตัวอย่างจริงเลยนะ เช่นเรามองว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าครับ บริษัทต่างๆ จะต้องมาลงทุนกับพวกระบบป้องกันภัยไซเบอร์มากขึ้น ก็ไปค้นหาดูเลยว่าพวก อี ที เอฟ Cyber Security อ่ะมีตัวไหนบ้าง บางคนก็อาจจะเหมาซื้อทั้งกลุ่มไปเลยใช่ไหมเพราะคิดว่ายังไงอนาคตเทรนด์นี้ก็ต้องมาแน่ๆ ไม่อยากจะไปจิ้มรายตัวแล้วว่าตัวไหนจะดีจะแย่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้หมายถึงว่าหุ้นกลุ่มนี้จะมาจริงๆ อีก สองถึงสาม ปีราคาตกเนี่ยอย่ามาว่าผมนะ แต่สำหรับ Active Investor บางคนอ่ะอาจจะอยากได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นกว่าการซื้อทั้งกลุ่ม คิดว่าเราสามารถเลือกเพื่อคัดกรองหาหุ้นผู้ชนะได้ ก็เลยต้องไปทำสิ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์หุ้น การประเมินมูลค่าหุ้น เพื่อเลือกสักหนึ่งตัวจากเป็น สิบ สิบ ตัวใช่ไหมและวิธีการประเมินเพื่อเลือกหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบเดียว มันก็เลยแบ่ง Active Investor ออกเป็นหลายๆกลุ่มอีก เช่นอะไรบ้าง ในคลิปนี้เราจะไม่พูดแค่คำว่า วี ไอ หรือว่า Technical อะไรแค่นั้นนะ เพราะจริงๆมันมีหลายกลุ่มมากๆ เช่น กลุ่ม Active สายที่เอาปันผลก็เน้นที่บริษัทที่มีกำไรแล้วต้องมีปันผลด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าบริษัทนี้มีกระแสเงินสดดี มีกำไรจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี หรืออีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มประเมินมูลค่าหุ้นเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้คิดแค่ตัวเลขกำไร แต่มองไปถึงรูปแบบธุรกิจในอนาคต เช่น บริษัทนี้ถ้าเอาไปดูงบการเงินน่ะอาจจะไม่ได้มีกำไรมากมาย หรือมีกำไรน้อย แต่มีการเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ เพื่อเติบโตไปสู่ธุรกิจใหม่อยู่ตลอด หรือกลุ่มที่มองแล้วก็วิเคราะห์ใช้ Key Ratio ต่างๆ ในการเทียบหุ้น เช่น ราคาเทียบกับกำไรหรือว่า พี อี อ่ะจะต้องไม่สูงเกินไป หรือย้อนหลังไปแล้วอ่ะกำไรมันต้องโตขึ้นทุกปี เพื่อเห็นว่ามันมีการเติบโตขึ้นมาจริง ๆ ราคาที่ขึ้นมามันไม่ใช่หุ้นปั่นนะ รวมไปถึงต้องมี profit margin มีอัตราการทำกำไรที่ดีกว่าคู่แข่งเจ้าอื่นๆ มันก็ถือเป็นผู้นำในตลาดใช่ไหมล่ะ หรือ Active Investor บางคนเขาไม่ได้สนใจธุรกิจเลย ใช้พวกตัวเลขทางเทคนิคต่างๆ เพื่อหาจังหวะเข้าลงทุนเช่น แนวโน้มของราคาในช่วงเดือนที่ผ่านมา มันสูงมากกว่าช่วง สาม เดือนก่อน แปลว่าหุ้นอยู่ในเทรนขาขึ้นก็เหมาะกับการลงทุน หรือกลุ่มที่ใช้กราฟของหุ้นในการหาจังหวะลงทุน ตีเส้นเลยฟึบฟึบว่าหุ้นจะวิ่งในกรอบนี้นะ เดี๋ยวมันจะกลับตัวขึ้น หรือหุ้นจะทะลุกรอบได้ แปลว่ามันจะพุ่งแรง อะไรประมาณนั้น เห็นไหมครับว่าเท่าที่ยกตัวอย่างมาใน สองถึงสาม นาทีเนี่ย มันก็มี หกถึงเจ็ด กลุ่มแล้วนะ นี่ว่าเยอะแล้วนะครับ แต่มันยังมีวิธีการประเมินมูลค่าหรือเลือกลงทุนสำหรับ Active Investor อีกหลายรูปแบบมากๆ ซึ่งเราเองอ่ะจะเป็นแบบไหน ประธานเหมียวแนะนำว่ามือใหม่อ่ะอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าเราจะต้องไปลงทุนแบบนี้นะแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น ถึงมันจะต้องใช้เวลาหลายสิบชั่วโมงจนถึงเป็นปีนะครับในการเรียนรู้แต่ละแบบ แต่ประธานเหมียวอยากให้ลองเรียนมันทุกรูปแบบเลย ถึงจุดนี้ประธานเหมียวจะทิ้ง สาม keyword สำคัญให้ไปต่อยอดกันต่อก็คือ Stock Valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้น Fundamental Analysis หรือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน และ Technical Analysis การวิเคราะห์หุ้นเชิงเทคนิค ใครไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่อยากลงคอร์สเสียเงิน อาจจะเริ่มจากคอร์สฟรีๆ บนเว็บตลาดหลักทรัพย์ไทย หรือบน YouTube ก็มีเพียบ ยิ่งใครได้ภาษาอังกฤษยิ่งต่อยอดกันได้ง่ายเลย ลองใช้ สาม keyword นี้ไปต่อยอดกันดูนะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจทั้ง สาม อย่างนี้แล้วอ่ะคือสามารถเอามาผสมผสานกัน แล้วก็ใช้ลงทุนกันได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน แล้วสุดท้ายต่อให้เราจะเป็นนักลงทุนสายไหน จะพื้นฐานจะเทคนิค จะเลือกหุ้นจากเศรษฐกิจโลกมาก่อน หรือเริ่มมองจากธุรกิจใกล้ตัวก็ตาม ในแอป InnovestX ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยรายละเอียดหุ้นรายตัวเขาทำได้ค่อนข้างดีเลย ตรงที่มีข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นค่อนข้างครบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลว่าบริษัทนี้ทำธุรกิจอะไร รายได้มาจากประเทศไหน หรือรายได้มาจากธุรกิจส่วนไหนบ้างอะนะ รวมไปถึงว่ามีคู่แข่งคือใครเทียบกับคู่แข่งแล้วเป็นยังไง ไปจนถึงข้อมูลด้านการเงินทั้งงบดุลงบการเงินงบกระแสเงินสด หรืออัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ทั้งพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลเทคนิคที่เอามาสร้างเป็นตัวบอกคร่าวๆว่า ตอนนี้หุ้นแต่ละตัวในทางเทคนิคแล้วอะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็ไม่ได้มีเฉพาะหุ้นต่างประเทศ แต่หุ้นไทยทางแอปก็มีการสรุปข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ด้วยเหมือนกันไปจนถึงการดูกราฟของ Trading View แล้วใส่ indicator ต่างๆ กี่อันก็ได้ ลงไปบนกราฟในแอปได้โดยตรง แถมฟรีด้วยนะ เพราะว่าปกติของ Trading View อะถ้าไม่เสียเงิน sub เราจะได้แค่สอง indicator ใช่ไหม เพราะงั้นอย่างที่บอกกันเลย ถึงจะยังไม่ได้ลงทุนผ่าน InnovestX ก็ลองโหลดมาไว้ดูข่าวดูบทวิเคราะห์ไว้ดูกราฟกันก่อนได้เหมือนกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อมือใหม่หลายๆ คนในการเป็นไอเดียหาหุ้น หรือปูพื้นฐานในการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้ามือเก่ามือเก่าแล้วมีตรงไหนที่ประธานเหมียวอาจจะมองข้ามไปก็ช่วยเสริมกันมาในคอมเมนต์ได้ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เหมือนกัน เพราะปกติประธานเหมียวไล่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่ละ บางข้อถึงตัวผมเองตอบไม่ได้ก็มีเพื่อนๆที่เก่งมากๆมาคอยช่วยตอบ บอกเลยว่าคนดูช่องนี้เก่งกันมากๆ หลายๆ คนเก่งกว่าผมเยอะเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อ้ออย่าลืมโหลด InnovestX เยอะๆเผื่อรอบหน้าเขาจะยังจ้างประธานเหมียวต่ออีกรอบ ฮ่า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 